ด่าก็สมควรแล้วจะไปวุ่นวายอะไรกับเขาเขาจะไปเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเอง เขาไม่อยากไปมึงจะไปด่าเขาทำไม มึงจะไปยุ่งวุ่นวายเขาทำไมจะไปบอกเขาทำไมจะไปแซะเขาทำไมกูไม่เข้าใจ ทุกคนต้องไปขายของกับเจนนี่หมดเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ใครพร้อมไปก็ไปใครไม่พร้อมไปก็ไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไปสารแหน่ ทำไมไม่ไปทำไมไม่ไปก็เขาไปไม่ได้มันจะไปยังไงล่ะ แล้วไปว่าคุณแพรรี่ไปว่าคุณแพรรี่เขาบางคนก็ไปเชื่อมโยงว่าคุณแพรรี่ไปด่าเจนนี่เขาด่ากี่โมง เขาบอกว่าคนที่พร้อมควรไปเพราะอะไรมันได้กำไรเยอะมันได้แน่นอนจะได้มากได้ น้อยอย่างน้อยมันก็ได้ engagement ได้เงินได้กำไรได้ระบายของได้ขายของ เขาไม่ได้ไปว่าอะไรเจนนี่มาเลยเขาแค่พูดตามความเป็นจริงว่าเขาไม่พร้อม ขายอินทรีย์ทำแค่ แล้วบางทีมันพิมพ์ไปบ้านเจนนี่เลยไปขายบ้านเจนนี่เลยมันเต็มหน้าจอเขาไปหมดเขาด่าก็ถูกต้องแล้ว เป็นกูกูก็ด่าเก็บไว้ทำพ่อทำแม่กูเหรอ รำคาญพิมพ์ซ้ำๆเดิมๆอยู่ได้วุ่นวายไม่เข้าท่า พูดไปแล้วมันจบมันไม่จบ น่ารำคาญฝุดๆอย่าลืมขอใจจะล้านหนึ่งแล้ว กดใจกดใจ
เนี่ยตรงนี้เท่าไหร่ อืม
มันเจ้ากี้เจ้าการวุ่นวายกับชาวบ้านไปหมดกูไม่ เข้าใจมันเป็นอะไรก็นักหนา เขาทำอะไรเขารู้กันอยู่แก่ใจไม่ใช่ไม่รู้ คนที่เขาขึ้นมาระดับนี้ได้อะมึงไม่ต้องไปสอนเขาหรอก เขาผ่านมาขนาดนี้แล้ว อ้าวร้านแตกแล้ว กดใจร้านแตกแล้วนะจ๊ะหัวใจฟรีร้านแตกจ้ะไม่ใช่น้ำพริกร้านแตกนะจ๊ะ
ล้านหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับ1 million หัวใจ ดวงน้อยๆที่ช่วยกันกดจนได้1 ล้านดวงกดต่อไปให้ได้ละให้ได้2 ล้านดวง2 ล้านดวงเลยจะมาเอามา2 ล้านดวงมา เฮ้ยเดี๋ยวนะกูติดไมค์แต่กูไม่ได้เสียบไมค์คืออะไรก่อนโอ๊ยตายกู นั่งไลฟ์สดมาตั้งนานไมค์อยู่ที่คอกูแต่กูไม่ได้เสียบไมค์ โอ๊ยตายแล้วสมองไปหมดแล้วจ้า แล้วพวกมึงก็ฟังกันไม่ได้มีเสียงไม่ผิดปกติกันเลยเหรอ เสียงปกติเลยเหรอ
ดังปกติ
เหรอโอ๊ยตาย กูก็นั่งด่ามาตั้งนาน อ้าวแล้วตัวเสียบกูไปไหนตัวนึงเนี่ย ตายแล้ว กูก็ด่าซะเสียงดังฟังชัดเลยโดยไม่ได้ใช้ไมค์ พูดมาตั้งนานไม่ได้เสียบไมค์ กูจะบ้าตาย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นทำไม มีไมค์ไม่มีไมค์ก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรกูก็ยังแหกปากเหมือนเดิม มันอยู่ที่สันดานจ้ะ เสียบดังกว่าใช่ไหม เดี๋ยววันนี้บ่าย 2มีอัดรายการ 4 โมงเย็นมีอัดรายการยิ่งคุยยิ่งลึกกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ไม่แตกต่างค่ะเอาเหรอ แต่เสียงมันจะชัดกว่าเล็กน้อยเสียงมันจะใสกว่า เราสามารถต่อยผีได้ไหมครับมึงก็ปัญญาอ่อนเนาะต่อยผี อ้าวไม่เสียบดังกว่าเหรอ
ยังไม่เต็มที่
ไลฟ์กับเจนนี่วันศุกร์นี้จะบ่าย 2ไม่เสียบหน้าฟังกว่า ช่างมันเถอะเสียบไปที่เกียร์ถอนแล้ว จัดฟันด้านล่างไหมด้านล่างจัดเสร็จแล้วจะหมอถอดเหล็กกูออกแล้ว เหลือแต่ด้านบนเนี่ยกำลังดึงอยู่ให้มันจบ ฟันกูว่าเข้ายากเข้าเย็นแล้วเกินแก่แล้วกระดูกแข็ง กว่าจะเข้ากูก็อยากจะถอดเหล็กจะขาดแล้ว ดีเหมือนกัน เลื่อนคดีไอ้คดียังมีคดีอยู่ กูก็จะได้จัดฟันให้มันเสร็จทุกอย่างจะได้เคลียร์ให้มันจบๆเวลาไปบวชจะได้ไม่ติดปัญหาอะไรไม่ต้องมานั่งกังวากังวลทีหลังเคลียร์ให้มันจบๆไปเป็นเรื่องๆทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ทำให้มันทุกอย่างให้มันสำเร็จพร้อมสมบูรณ์พร้อม
ยืนอยู่นั่ง
มันจะเอาหอมาส่งกูกี่โมงวะเนี่ยเดี๋ยวก็ปอกสาย
เออมาเสียบไม้แล้วเสียงมันชัดเสียงไม่เห็น
ใช่เสียงมันจะชัดกว่า เบสหอมกับปลาจะมาส่งตอนกี่โมง เร็วจ้าเร็วจ้าเร็วจ้าอย่าลืมกดจอกดใจนะจ๊ะ บ้านผมอยู่เรียบวารี5กูอยู่เรียบวารี3ใกล้กันมาก ใกล้เกลือกินด่าง
น้องดา ห้าก่อนตรงนี้
หนองจอกชายแดนกรุงเทพ ทำไมอาจารย์ไม่ขายเอง ไม่ต้องเสียเงินถ้าขายไม่ได้ มึงรู้ได้ไงว่าขายไม่ได้ ขายมันขายได้อยู่แล้วไม่มีคำว่าขายไม่ได้หรอก แต่มันเป็นโอกาสดีกูไลฟ์สดขายของคนดู 3,000 เจนนี่ไลฟ์สดขายของคนดูเป็นแสน ทำไมมึงจะต้องมานั่งทำไมไม่ขายเองกูก็ขายเองของกูอยู่แล้วไม่ใช่ว่ากูเลิกขายนี่ กูแค่เปลี่ยนไปขายให้มันได้มากขึ้น วันเดียวเองมันเป็นจะเป็นจะตายอะไรกูไม่เข้าใจ การที่กูเปลี่ยนที่ขายวันหนึ่งแล้วมันได้ยอดขายเยอะขึ้นมันไม่ดีตรงไหนวะ กูไม่เข้าใจ จากวันหนึ่งกูขายเองวันละ500ออเดอร์วันละ500บ้านแต่กูเปลี่ยนไปขายกูได้10,000ออเดอร์ ในวันเดียวมันเป็นหาอะไรกูอยากรู้แค่เนี้ย กูเห็นหลายคนมากเลยชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายทำไมต้องไปพึ่งพาอาศัยเขาทำไมต้องไป มึง มันมีโอกาสดีๆในการไปขายแล้วได้มากขึ้นมึงไม่ไปเหรอ ไม่ไปคือไม่ฉลาดจ้าถ้ามึงพร้อมมึงควรไป ถ้ามึงไม่พร้อมมึงไม่ควรไป ไม่ใช่ว่ากูเลิกขายของนี่ กูก็ยังต้องขายของกูตามปกติ แต่มันไปขายได้มากขึ้นทำไมถึงจะไม่ไปอ่ะ มึงมีโอกาสดีๆเข้ามามึงไม่ไปเหรอ โอ้ยตายตลกมากเลยกันเลยทีเดียวเชียว มึงคิดอะไรของมึงเนี่ย ถ้ากูเลิกขายเดี๋ยวกูไปให้เจนนี่ขายวันนี้วันเดียวแล้วกูเลิกขายตลอดชีวิตว่าไปอย่างนี่กูไม่ได้หยุดขายนี่กูก็ยังขายของของกูเป็นประจำ กูก็ขายของเป็นปกติแค่มันมีโอกาสในการขายมากขึ้นมีโอกาสทำให้คนเห็นมากขึ้นมีโอกาสได้ยอดขายมากขึ้นมีโอกาสได้ engagement มากขึ้นเอ้ามันไม่ดีเหรอวะ กูก็ไม่ได้เลิกพึ่งตัวเองนี่กูก็ยังพึ่งตัวเองอยู่ ขายไม่ได้ยอดก็มีก็นั่นมันเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของกู ต่อให้กูไปขายกับเจนนี่ไม่ได้เขาก็คิดเป็นออเดอร์ เขาไม่ได้คิดเหมานี่ว่าไปปุ๊บจะต้องจ่าย 50,000 จ่าย 500,000 ไม่ใช่นี่มึงมันเขาเก็บตังค์ตามออเดอร์ ก็ที่เหลือมึงขายไม่ได้มึงก็เอากลับมาขายที่บ้านมึงสิกูก็ขายอยู่ได้เป็นประจำกูก็ขายของกูได้อยู่แล้วอันไหนขายไม่หมดก็เก็บมาขายที่บ้านเราเหมือนเดิมมันจะเป็นหาอะไร กูไม่เข้าใจกูไม่เห็นมีอะไรต้องเสียเลย กูงงมึงทำธุรกิจเป็นกันจริงหรือเปล่าเนี่ย